อยู่กับตนเช่นเคยนะฮะวันนี้ตนมีเทคนิคดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆในการเล่นกีฬาฟุตซอลครับวันนี้นะฮะตนจะมาแนะนำเทคนิคในการป้องกันหรือการตั้งรับนั่นเองครับน้องๆสามารถนำเทคนิคที่ได้นะครับไปฝึกซ้อมแล้วมาระเบิดพลังกับการแข่งขัน Milo Energy Cereal ฟุตซอล สองพันสิบเอ็ด การแข่งขันฟุตซอลเยาวชนที่ทางอาหารเช้าไมโลซีเรียลเขาจัดขึ้นสำหรับน้องๆที่มีอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีที่รักในกีฬาฟุตซอลมาดวลแข่งประลองพลังความพร้อมกันเรียกได้ว่างานนี้ถ้าใครพลาดเนี่ยตกเทรนด์มากๆเลยล่ะครับถึงแม้ว่าการยิงประตูเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่การป้องกันเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้ไปกว่ากันเลยทีเดียวครับการยืนตั้งรับเพื่อป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยเลี้ยงบอลผ่านเข้ามานะครับสายตาของเราเนี่ยจะต้องจับจ้องที่บอลอยู่ตลอดเวลารวมถึงสไลด์เท้าถอยตามนะครับพยายามปิดช่องว่างรอจังหวะที่คู่ต่อสู้เลี้ยงบอลเข้ามาใกล้เราก็จะสบโอกาสเข้าไปแย่งบอลครับแต่ว่าการฝึกแบบนี้นะครับร่างกายจะต้องเคลื่อนไหวเยอะเพราะฉะนั้นก่อนการซ้อมทุกครั้งเนี่ยจะต้องเพิ่มพลังให้กับร่างกายด้วยการรับประทานอาหารเช้าทุกมื้อเพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญมากๆง่ายๆเลือกรับประทานอาหารเช้าซีเรียลทั้งสะดวกแล้วก็อร่อยอย่างโตนเนี่ยชื่นชอบซีเรียลรสช็อกโกแลตลูกกลมๆคล้ายลูกบอลแบบนี้แหละครับเติมพลังแล้วโตนก็พร้อมที่จะไประเบิดพลังกับเพื่อนๆแล้วครับ